ครับเพื่อนๆวันนี้พา มาดูดอกบัวสวรรค์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือพันธุ์ ไร่เลสนะครับ เป็นบัวสวรรค์พันธุ์ดอกใหญ่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับดู ดอกก็ยังก็ยังออกกันอยู่นะครับเพราะช่วงนี้ฝนก็ยังไม่หมดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นช่วง ฤดูฝนหมดเข้าสู่ฤดูแล้งนี่ ต้นบัวสวรรค์เขาจะยุบหายไปนะครับก็จะเป็นหัว ก็จะลงไปอยู่ที่หัวนะครับ ต้นก็จะ ใบก็จะยุบไป ทีนี้ก็จะ เราก็จะเอาหัวของเขาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับนี่นะครับนี่ก็อีกดอกหนึ่งนะครับ ดอกใหญ่นี่จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับที่นี่ก็มีไล่เลสมี สวีทเมมโมรี่แล้วก็มี มณีสยามนะครับที่เห็นอยู่นี่คือไล่เลส ส่วนนี้คือสวีทเมมโมรี่นะครับสีเขาจะ ออกชมพู จะไม่แดงเท่ากับไล่เลสนะครับ นี่ครับ ใครที่ อยากได้ดอกบัวสวรรค์เพื่อไป ขยายพันธุ์ต่อนะครับก็ สามารถที่จะ สั่งจองหัวพันธุ์ไว้ได้นะครับ ถ้าต้นมันยุบไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการ ขุดขยายหัวพันธุ์อีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็มันก็ไม่ต้องขุดยากเลยครับเพราะมันอยู่ในเข่งนี้ นี่เราก็แค่พอต้นยุบหมดแล้วก็ เทออกจากเข่งเราก็จะได้หัวพันธุ์มา พอตอนที่เรา ซื้อหัวพันธุ์ซื้อมาเราก็ไม่ได้ซื้อมาเป็นต้นอย่างนี้นะครับเราก็เอาหัวพันธุ์มาแล้วก็เอามาลงไว้ ในเข่งนี่แหละ แล้วก็จะ พอ ผ่านไปประมาณสองเดือนเราจะจะขึ้นมาเป็นต้นนะครับ ก็นานอยู่นะครับกว่าจะขึ้นเป็นต้นจากหัวนี่ครับ นี่ครับก็มีไร่เลสส่วนตรงนี้ก็เป็น แดงวิเชียรนะครับ พันธุ์จะมีพันธุ์ดอกใหญ่ดอกเล็กพันธุ์ดอกใหญ่นี่เขาจะลักษณะก้านสั้นนะครับ ส่วนพันธุ์ดอกเล็กนี่จะก้านยาว เหมาะกับการไปเสียบแจกันนี่ครับนี่คือแดงวิเชียรแดงชาโดพวกนี้ก้านยาวนะครับ ส่วนตัวนี้คือ แม่โจ้ชมพูนะครับก็สีก็จะซีดๆแล้วเพราะว่ามัน นานแล้วนะครับเริ่มที่จะเสื่อมสภาพแล้ว อีกหน่อยทุกๆทุกๆสายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี่ก็จะ ไม่มีแล้วนะครับก็จะยุบหายไปเลยเหลือแต่หัว คล้ายๆพวก ขมิ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอได้ฝนเขาจะขึ้นมาอีกรอบนึงถ้าเราไม่ขุดหัวเขาออกนะครับ นี่ครับอ่า ใครที่สนใจหัวพันธุ์อยากจะได้ไปปลูก ประดับ บ้านหรือว่าทำเป็น หลายอย่างนะครับประโยชน์สำหรับ ดอกบัวสวรรค์ ดอกไม้สวยงามนะครับ นี่ครับที่นี่ก็มีหลายอย่างอยู่นะครับไม่มีแต่ดอกบัวสวรรค์อย่างเดียว นี่ครับพาชมมาด้านนี้นะครับนี่นะครับ ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่นี่ นี่นะครับใคร สนใจ สายพันธุ์ไหนก็ สามารถสั่งจองกันไว้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ดอกบัวสวรรค์บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ ตอนนี้ก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะครับ เพราะวันไหนที่แดดแรงๆนี่ก็จะไม่ค่อยนั้นแล้วเพราะเป็นดอกไม้ที่ไม่ชอบแดดนะครับ ส่วนมากจะชอบฝน นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ